สวัสดีค่ะ ฮักนะอีสานค่ะ คลิปนี้เราจะพาพี่น้องมาสำรวจเบิงทุเรียน แปลงทุเรียนน้อยนะคะ ซึ่งเพิ่งปลูกได้ 3-4 เดือนนะคะ พี่น้อง เนี่ยหลังเจอพายุโนรูเนาะ ก็จะปลูกต้นคูบ่ทันได้แล้วนะคะ พี่น้อง ปลูกต้นคูบ่ทันได้แล้ว เนื่องจากว่ามันเฮาเจอพายุก่อนนะคะ ก็จะหยุดไว้ก่อน เนี่ย เหลืออีกสองแถวนี่ก็คือบ่ทันได้ตัดหญ้านะคะ บ่ทันได้ตัดหญ้าอยู่แถวนี้ก็ตัดแล้ว แต่ว่าปลูกบ่ทันได้แล้ว เนี่ยเห็นบ่คะ มันยังเป็นต้นเดียวอยู่นะคะ ต้นคูปลูกบ่ทันได้มาฮอด แต่ว่าเฮามาเบิ่งสภาพหลังจากที่เจอพายุนะพี่น้อง มันเป็นแนวใด อยู่ดีสำบายบ่ <laughs> ก็โอเคอยู่เด้อค่ะพี่น้อง นี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเลยนี่ แถวนี้ เนี่ยบ่ทันได้มีการใส่ปุ๋ยเลย ใบนี่คือยังเป็นใบเก่าอยู่เนาะ นี่ ต้นที่สองของแถวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวในส่วนของตอซังข้าวโพดนี่เราต้องมาตัดออกนะคะ เนื่องจากว่าต้นเพิ่นเริ่มแห้งแล้ว ใบเพิ่นเริ่มแห้ง แต่ว่ามาเจอฝน เดี๋ยวมันจะมีเชื้อรา มันจะมาติดในส่วนของทุเรียนเฮานะคะพี่น้อง นี่ต้นเพาะเมล็ดก็สวยงาม แข็งแรงเลยล่ะค่ะพี่น้องนี่ เนี่ยมีการแตกยอด บางยอดที่เพิ่นเคยแตกมาแล้วเป็นยอดเก่านะคะ ถ้ายอดใดที่เพิ่นเป็นยอดที่แบบว่าเรียวๆเนี่ยค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่ง เพิ่นจะบ่ทนแดดปานใดนะคะ ยอดเพิ่นก็จะเหี่ยว แต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นสะสมอาหาร เดี๋ยวก็รอบต่อไปเพิ่นก็จะมีการแตกยอดใหม่อีกคือเก่านะคะ เบิ่งต้นเพิ่นก็ถือว่าแข็งแรงโอเคอยู่นะคะพี่น้อง ไปเบิ่งต้นต่อไปเนาะ เนี่ยค่ะ เบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง ไม้ที่เฮาปักหลัก ยอดเพิ่นสูง ต้นเพิ่นสูงขึ้น เพราะเคิ่งต่อเคิ่งเลยเด้ค่ะ จากปักหลักเนี่ย เนี่ยเฮาต้องมาเปลี่ยนหลักใหม่แล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งสภาพต้นเพิ่นนี่ก็แข็งแรงโอเคอยู่ค่ะ รากเพิ่นน่าจะเดินไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ ต้นต่อไปเลยพี่น้อง แถวนี้เฮาตัดหญ้าแล้ว แต่ว่าปลูกต้นคูบ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ต้นนี้เป็นทรงพุ่ม เริ่มที่จะสวยเลยค่ะ ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่พี่น้อง เนี่ยต้องหาฟางมากบไว้แหน่จักหน่อยนะคะ จะสังเกตเบิ่งว่าต้นใดที่รอบแรกนี่ ต้นใดที่เฮาปลูกแบบว่าโคนต้นมัน ดินเก่ามันจะยังอยู่เหลือสูงเนี่ย สังเกตเบิ่งต้นเนี่ย เกือบสองข้อมือนะคะพี่น้อง เนี่ย ถ้าต้นใดแบบเฮาปลูกแบบนี้ก็คือ การเจริญเติบโต การขยายของลำต้นเพิ่น การขยายของยอดเพิ่นนี่จะดีกว่านะคะ ดีกว่าที่เฮา เฮาเอาพื้นดิน ดินในถุงกับ ดินในแปลงเสมอนะคะพี่น้องถ้าปลูกเสมอนี่คือดินในแปลงเนี่ยมันจะมา ไหลมากบตรงโคนต้นมันแล้วมันจะบ่มีอากาศ แล้วรากมันจะบ่เดินนะคะจากการสังเกตของเฮาเองนะคะพี่น้อง เนี่ยเบิ่งลักษณะต้นเนี่ย ต้นขยายใหญ่นะคะเป็นทรงพุ่มเลย ไม้ปักหลักนี่น่าจะบ่จำเป็นแล้วสำหรับต้นนี้ เบิ่งแบบว่าแข็งแรงดีเลยนะคะพี่น้อง นี่ขนาดบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้นี่ เนี่ยต้นต่อไปเลยค่ะ ต้นนี้มีปลูกต้นคู่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่า มีไก่มาเคลียร์หรือว่า จังไหนพี่น้องหรือหนู เบิ่งซอยเนี่ย นี่ต้นคู่ เขาก็ปลูกเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะพี่น้อง เนี่ย อาจจะเป็นไก่เด้นี่มาเคลียร์นี่ เอาฟางปกจักหน่อยเนาะแต่ว่า บ่ให้มันมิดในส่วนของ โคนต้นเพิ่นนะคะพี่น้อง นี่ต้นคู่กับพระในปักลักเจอพายุมาก่อน ต้นต่อมา อันนี้เป็นต้นแรกที่เขาปลูกก็ถือว่าโอเคแข็งแรงอยู่นะ ต้นนี้บ่ทันได้มีการแตกยอดเลยแต่ว่า เดี๋ยวเราเอาปุ๋ยมาอ่อยเร่งรากเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะก็คงจะดีขึ้นนะคะ ไปเบิ่งต้นต่อไปเลยค่ะ นี่ ใบเหลืองๆนี่ก็ จะมาจากการแตกยอดของรอบที่แล้วที่เฮาทายให้เบิ่งนะคะพี่น้องใบมันก็จะยังบ่เขียวเนาะ นี่ต้นนี้ทรงพุ่มก็โอเคอยู่เด้อค่ะพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ เนี่ยต้นไม้บางต้นนี่คือจะเป็นสองจุดนะคะพี่น้องสองจุดนี่คือเพื่อหยังเพื่อต้นที่ตายเขาก็สามารถที่จะ ย้ายไปปลูก แทนต้นที่มันตายได้ต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ เห็นปะคะมีสองจุดต้นนั้นปลูกใหม่นะคะปลูกในแปลงเลย นะคะพี่น้อง ต้นนี้ก็บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งลักษณะต้นเพิ่นก็โอเคอยู่นะคะ เนาะ ต้นนี้นะจะปลูกต้นคู่มั่งแต่ต้นละค่ะพี่น้องนี่ อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาตัดในส่วนของสร้างข้าวโพดเนาะ นี่มีการแตกยอดใหม่แล้วรอบหนึ่ง ต้นต่อไปเลยค่ะแถวเดียวกันนี่เนาะ เบิ่งต้นคู่ต้นไม้ที่เราปลูกน่าจะเป็นไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไก่มะเขียสะเพื่องนะคะเบิ่งสภาพ จากสภาพแล้ว นี่ต้นที่เพาะเมล็ด สวยงามแข็งแรงเลยค่ะ เป็นต้นที่เขาปลูกในแปลงนะคะ การปลูกในแปลงนี่ เนี่ยก็คือเป็นสิ่งยืนยันนะคะ พี่น้อง สำหรับมือใหม่นะคะ แนะนำเลย ถ้าจะปลูกไว้เพื่อเสริมรากนะคะ เราสามารถปลูกเอาเมล็ดมันนะคะ พี่น้อง มาปลูกไว้ในแปลงเลย ถ้าบ่ฮู้ว่าปลูกแนวใด เข้าไปเบิ่งในคลิปได้นะคะ คลิปเก่าๆของเฮานะคะ พี่น้อง ต้นจะแข็งแรงแล้วก็ใหญ่เร็วเลยค่ะ พี่น้อง นี่ต้นปลูกใหม่บ่ทันได้ปักหลัก พายุมาก่อน โนรู นอรู อันนี้ต้นเก่ากะ จากยอดเก่าเนาะ ใบยังบ่ทันได้เขียวเข้มนะคะ นี่ เบิ่ง สังเกตเบิ่งติล่ะค่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้ก็คืองอกมาจากในกระถางแล้วที่เขาเพาะขายในกระถาง